อาหารบางประเภทสามารถทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ บางคนเข้าใจผิดว่าเป็นมะเร็งแล้วต้องห้ามกินนู่นกินนี่ อาหารบางประเภทก็มีส่วนช่วยยับยั้งและป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็งบางชนิดได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับหมิว พิชญา ธราพร นักกำหนดอาหารจากสถาบันสุขภาพและความงาม TRIA ค่ะ และในวันนี้ทุกคนอยู่ในรายการ TRIA Healthy ตอนโภชนาการกับผู้ป่วยมะเร็งค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมความรู้เกี่ยวกับสุขภาพดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง TRIA Medical Wellness Center ด้วยนะคะ อาหารบางประเภทสามารถทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ และในขณะเดียวกันอาหารบางประเภทก็มีส่วนช่วยยับยั้งและป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็งบางชนิดได้ค่ะ อาหารสำหรับผู้ป่วยมะเร็งคืออาหารหลักห้าหมู่ที่เน้นพลังงานและโปรตีนสูง มีคุณค่าสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการ แล้วท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าทำไมผู้ป่วยมะเร็งถึงขาดสารอาหาร นั่นก็เพราะว่า หนึ่ง ร่างกายต้องการพลังงานเพิ่มมากขึ้น เซลล์มะเร็งจะสร้างสารเคมีบางอย่างทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานอย่างรวดเร็ว ข้อ สอง รับประทานอาหารได้น้อย ในขณะที่ร่างกายต้องการอาหารเพิ่มมากขึ้นเพื่อไปเป็นพลังงาน แต่ผู้ป่วยมะเร็งส่วนใหญ่จะเบื่ออาหาร และการเบื่ออาหารเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการขาดสารอาหารได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อ สาม ไม่รับประทานอาหารบางชนิด ปัญหาของการไม่รับประทานอาหารหลายชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายโดยคิดว่าเป็นอาหารแสลงของโรคมะเร็งนั้น เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งขาดสารอาหารได้ค่ะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะคะ การเลือกรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ถูกหลักโภชนาการเป็นการเริ่มต้นการดูแลสุขภาพที่ดีเลย บางคนเข้าใจผิดว่าเป็นมะเร็งแล้วต้องห้ามกินนู่นกินนี่เยอะแยะมากมายเลยถูกต้องไหมคะ เรามาเริ่มที่หมู่แรกเลยค่ะ อย่างคาร์โบไฮเดรตอะค่ะ หมิวจะแนะนำในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ อย่างเช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องหรือข้าวไม่ขัดสีต่างๆ สามารถเลือกทานได้เลยนะคะ ในส่วนถัดไปคือเนื้อสัตว์นะคะ อยากจะให้เน้นเป็นเนื้อปลา เนื้อปลาสีขาวนะคะ อย่างปลากระพงปลาทับทิมนะคะ อย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือถ้าอยากจะทานเป็นเนื้อสัตว์อื่นๆ อย่างเช่นหมูไก่เนื้อนะคะ ขอแนะนำเป็นแบบไม่ติดมันนะคะ แล้วก็ขอให้รับประทานไข่ไก่เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ในส่วนถัดมาในเรื่องของผักและผลไม้นะคะ ผักและผลไม้ในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ก็คือล้างให้สะอาดนะคะ หรือปอกเปลือก หรือบางคนเนี่ยที่มีความเซนซิทีฟมากๆเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ผ่านการให้ผ่านความร้อนนะคะ ในการลวกการต้มนะคะ ให้สุกสะอาดเพื่อความปลอดภัยนะคะของผู้ป่วยเองนะคะ ในส่วนถัดไปในเรื่องของน้ำมันก็จะขอแนะนำเป็นให้เลือกไขมันที่ดี อย่างเช่นไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ นั่นก็คือน้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่า พวกนี้ได้หมดเลยนะคะ และอยากจะให้หลีกเลี่ยงพวกไขมันอิ่มตัวเช่น น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าวนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงอาหารนะคะ อยากจะให้หลีกเลี่ยงการปรุงจัดนะคะ อย่างเช่นหวานจัดหรือเค็มจัดนะคะ หรือเราจะหลีกเลี่ยงไปใช้เป็นเครื่องปรุงโลโซเดียมก็ได้เช่นกันนะคะ และอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ อยากจะให้ผู้ป่วยทุกท่านนะคะ งดหรือลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ออกไปเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ร่างกายของเราเสื่อมลง และเป็นต้นกำเนิดของโรคร้ายต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับวันนี้หมิวและ TRIA Healthy ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ